สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ผู้ชายก็เหมือนผู้หญิงนั่นแหละครับ อยากได้กำลังใจ อยากได้ยินคำหวานๆจากแฟน เพราะในแต่ละวันเราต้องเจอเรื่องต่างๆมากมาย หากไม่ได้ยินอะไรดีๆ หรือได้รับกำลังใจจากคนที่รักส่งมาให้ แค่นี้ก็มีแรงที่จะสู้ต่อไปแล้วล่ะครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดู ฟังแล้วชื่นใจ ห้า ประโยคที่ออกจากปากคนรัก แล้วทำให้หนุ่มๆโคตรจะฟิน ไปดูกันได้เลยครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง คิดถึงนะ ประโยคนี้เป็นประโยคคลาสสิกที่ใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละครับ โดยเฉพาะออกจากปากแฟนเรา มันก็ยิ่งทำให้ดีกรีของความฟินพุ่งขึ้นไปอีกครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกอะไรมาก หลังจากที่คุณผู้หญิงพูดประโยคนี้ไปแล้ว นั่นก็อาจจะเป็นเพราะด้วยความเป็นผู้ชายนั่นแหละครับ ที่ทำให้เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกมามากมาย แต่ลึกๆแล้วเชื่อสิครับว่าเขารู้สึกดีมากจริงๆครับ ข้อที่สอง ภูมิใจในตัวเธอจัง เวลาที่แฟนชมว่าเราเก่ง หรือภูมิใจในตัวเรา เขาก็คงที่จะอดปลื้มเราไม่ได้ เพราะด้วยความเป็นผู้ชาย เขาก็ย่อมอยากได้การยอมรับและความภาคภูมิใจจากคนรักมากๆเลยแหละครับ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีลูกผู้ชายน่ะ เข้าใจไหมครับ ข้อที่สาม เธอคือความสุขของเรา ใครบ้างครับที่ฟังประโยคนี้แล้วจะไม่ฟินครับ มีแต่จะยิ้มไม่หุบอะสิครับ เมื่อเห็นเขายิ้ม เขามีความสุข เราก็มีความสุขตามไปด้วยครับ เราก็แค่อยากเห็นเขายิ้มได้ทุกๆวัน ก็แค่นั้นเองใช่ไหมครับคุณสาวๆ ข้อที่สี่ เราจะรักเธอตลอดไป ฟังฟังไปแล้วอาจจะเหมือนคำสัญญาครับ แต่มันเป็นอะไรที่ฟังแล้วชุ่มชื่นและอบอุ่นหัวใจอย่างที่สุดครับ แค่พูดเฉยๆไม่ได้นะครับคุณสาวๆ ต้องใช้สายตาในการสื่อความหมายด้วยครับ สื่อออกไปเลยครับว่าคุณมีความจริงใจแค่ไหน เมื่อเขาฟังแล้วเขาต้องรู้สึกได้อย่างแน่นอนครับ ข้อที่ห้า รักเธอในแบบที่เธอเป็น คุณสาวๆครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง จะสูง จะเตี้ย จะรวย จะจน จะหล่อหรือไม่หล่อ แต่คุณก็ไม่ได้สนอยู่แล้วใช่ไหมครับ คุณรักที่ว่าเขาเป็นเขา อาจจะไม่ดีเหมือนใคร ไม่ดีเท่าใคร แต่มันก็ดีที่สุดสำหรับคุณครับ เมื่อคุณสาวๆเอ่ยประโยคนี้ออกมา คุณหนุ่มๆก็จะรู้เลยว่าคุณรักเขาจริงๆครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ห้า ประโยคที่ออกจากปากคนรักแล้ว ทำให้คุณหนุ่มๆโคตรจะฟิน คุณผู้ชายเมื่อได้ฟังแล้ว ฟินแน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ